ก็ ตั้งแต่จำความได้ก็ ไม่ค่อยได้อยู่กับแม่เท่าไหร่นะครับ คุณแม่ทำงาน หนัก แล้วก็ เลี้ยงผมมาด้วย ตัวคนเดียว มาใช้ชีวิตอยู่กับ คุณยาย ซึ่งท่านก็คือ แม่ของแม่ผม คุณยายก็เหมือน เป็นคุณแม่ผมอีกคนหนึ่ง เจอกับอุปสรรค ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ด้วยความที่ ผมเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้าน ก็ ปกติ ตามภาษานะครับ เด็กผู้ชายก็ เกเรครับ ก็ ไม่ค่อยตั้งใจเรียน ใช้เงินฟุ่มเฟือย ก็ ไม่เคยนึกถึง ที่มาของมัน มันคงเป็น ไปตามอายุมั้งครับ ก็ได้นึกย้อน เห็นเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย ด้วยความที่ เป็นผู้ชายคนเดียวในบ้าน เราถึง จำเป็นที่จะต้อง ทำเป็นทุกอย่าง เป็นคนจับฉ่ายครับ คือทำอะไรก็ได้ ครูพักรักจำอ่ะ คืออะไรในบ้านเสีย รถเสีย พัดลมเสีย แอร์เสีย ไฟเสีย ทำเองได้ก็ทำ ก็ดูพวกช่างที่มาซ่อมครับ อันไหนทำได้ก็ทำเอง แล้วก็ต้องคอยดูแล คุณยาย แล้วก็น้องสาว ตั้งแต่ตัวเล็กๆ คุณแม่ก็อยู่ต่างประเทศ คิดถึง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ผ่านมาก็เกเรนะ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่ง เรารู้สึกว่า โอเค บ้านเราไม่มี คือเสาหลักของบ้านก็คือคุณแม่ ค่าใช้จ่ายในบ้านก็คือคุณแม่คนเดียว จริงๆก็เป็นปัญหาของผู้ใหญ่ เราก็ไม่อยากจะ ย้อนพูดถึงมัน ก็บางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องรับรู้บ้างก็ได้ ก็ปล่อยวาง ปล่อยผ่านไป วันหนึ่งพอถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตตัวเราเอง ที่บ้านไม่ได้มี กิจการอะไร ไม่ได้ทำบริษัท ไม่ได้มีกิจการ ไม่ได้ค้าขาย เคยจะมีแต่ก็มีปัญหาทุกอย่าง เป็นหนี้หลายอย่างครับ แต่ก็ล้มลุกคลุกคลานมา สุดท้ายก็ เป็นคุณแม่ ที่ปลดหนี้ที่ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายทุกอย่างเหมือนเคย วันหนึ่งก็อยู่ในจุดจุดหนึ่งที่เราต้องทำอะไรให้เป็นหลักขึ้นมา ด้วยความที่ได้ไปเจอกับคุณพ่อได้ช่วยเหลืองานคุณพ่อ อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ซึมซับความรู้มาบวกกับ ความจับฉ่ายของเราที่ทำเป็นหลาย ๆ อย่างก็คือเอามาประยุกต์ใช้ ซึ่งเราได้ทำ แบรนด์เสื้อผ้าออกมาแบรนด์หนึ่ง มันคือแบรนด์ปลาหมึกเป็นกางเกงยีน แบรนด์ปลาหมึกมันมีความหมายนะครับมีความหมายในตัวมันเยอะมากผมยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ สักอย่างหนึ่ง จากนั้นก็รู้สึกว่ามันไม่พอเราไม่ได้มีทุนมากมายพอที่จะทำให้แบรนด์ของเรา ยิ่งใหญ่ ผมเป็นเด็กซิ่ว แต่สุดท้าย ผมก็ทำปริญญาให้แม่สำเร็จ ผมจบในสาขาประชาสัมพันธ์ มันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า จะทำยังไง ถึงจะก้าวเดินต่อไปได้ โดยที่คนทั่วไปสามารถยอมรับเราได้ ผมคิดก้าวหน้าตลอดเวลาเพราะไม่อยากจะลำบากไม่อยากให้ทุกคนต้องลำบาก ผ่านมา ช่วงเวลาหนึ่ง ผมคิด ทำน้ำดื่มเป็นของตัวเองก็ยี่ห้อดูดีครับน้ำดื่มดูดีคืออยากให้คนดื่มน้ำแล้วรู้สึกดูดีกับการถือขวดน้ำของเราคือมันเป็นสแลงภาษาอังกฤษคำว่าดูดด้วยครับซึ่ง ฝรั่งเห็นก็เข้าใจง่ายแต่ความหมายของภาษาไทยก็ดูดี ถามว่าทำทำไม ผมมองว่า ผมอยากให้บ้านเรามีอะไร เป็นมาตรฐานเป็นหลัก ซึ่ง อยากให้มองว่า เฮ้ยบ้านเราทำน้ำดื่มนะ คือ ความทะเยอทะยานของผมอาจจะ ไม่ได้อยู่ใน ฐานคำว่าพอเพียงแต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีตรงนี้แต่สำหรับ คนอย่างผมที่ ยังไม่ประสบความสำเร็จผมไม่รู้ว่าเดินไปทางไหน มันจะเรียบหรู ผมไม่คิดว่า ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเดินไปทางไหน จะประสบความสำเร็จ ผมพยายามเดินไปทุกทาง แล้ว ก็ต้องเป็นทางที่ผมเดินได้เดินไหวทุกทางไม่ได้เรียบหรูทุกทางที่ผมเดิน มีอุปสรรค เรามีแค่คำว่าอดทนที่ทำให้มันเดินต่อไปได้ ตอนนี้ผมทำ หมูปิ้งครับ มีชื่อว่าจิโกหมูปิ้งครับ รู้สึกว่า มันมีความ กวนๆ แล้วก็ตาม character ของเรา มีคนมองเราว่า ทำไมเราถึงมาขายหมูปิ้ง คือมีหลายมุมมองมากที่ผมเจอ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแง่ดีนะ แต่ ก็มีบางส่วนที่ มองมุมต่าง แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น กำลังให้ผมได้ทำให้ดีขึ้น เป็นแรงผลักดันให้ผม ก้าวหน้ามากกว่า ผมไม่เอามาเป็นตัวฉุดรั้งตัวเอง ผมทำหมูปิ้ง หลายคนมอง ก็ขายหมูปิ้ง ก็เป็นคนปิ้งหมู ก็เป็น คนเสียบไม้หมูปิ้ง ทำวันนี้เสียบไม้วันนี้พรุ่งนี้ไปปิ้งขาย ตัวดำหน้าดำ ขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อ เนื้อหมู ไม่เคยทำครับ อย่างนี้ ก็ ตัวผมถือว่าโชคดีสำหรับหลายๆคน ผมมองว่าโอกาส ถ้าเกิดมันไม่มาหาเรา เราก็ต้องวิ่งหามัน มันไม่มี เราไม่ได้ฟลุกอะ โอกาส สำหรับผม น้อย ซื้อลอตเตอรี่ยังไม่เคยถูกเลขท้าย2ตัวเลย เรื่องดวงไม่ค่อยใช้ได้กับผม ผมปิ้งหมูขาย บางคนมองว่ามันน่าอาย ผม ไม่แคร์ครับ คือไม่ว่าผมจะจับ ธุรกิจอะไร ก่อนที่จะคิดถึงมัน ผมจะนึกถึง จุดสูงสุดของมันเสมอ ก็ ต้องคอยดูกันต่อไป ที่พูดมาคือ ผมยังไม่ประสบความสำเร็จ ในด้านใดสักอย่าง มันอาจจะเป็น แค่ก้าวแรกของผมก็ได้ ผมไม่ทราบว่า ทางไหนมันจะทำให้ ผมประสบความสำเร็จ ผมก็ ยังไม่ทราบว่า จะต้องมีกี่หนทางที่ผมจะเลือกเดิน แล้วก็เลือกทำ เลือกสร้างมันขึ้นมา แต่ผมก็จะทำ เพราะเราต้องวิ่งหาโอกาส ถ้าโอกาสไม่มาหาเรา เผื่อมันจะฟุก สักอย่างหนึ่งที่ จะประสบความสำเร็จ แบรนด์เสื้อผ้าผมก็จะยังทำต่อไป แล้วก็ยังคิดว่าคงมีอีกหลายแบรนด์ ธุรกิจอาหารผมก็จะยังทำต่อไป เหมือนขี้โม้นะว่าแบบมานั่งเล่า หลายๆเรื่องที่ทำขึ้นมา จริงๆ เราเป็นคน ไม่มีธุรกิจหลักในครอบครัว เราแค่อยากเป็นคนสร้างตรงนี้ขึ้นมา อยากทำให้คุณแม่ยอมรับ อยากรู้อยากมองเหมือนกันว่า จะมีไหมวันไหนที่ ไม่ว่าจะ ตรงไหนที่เราทำขึ้นมามันจะประสบความสำเร็จ คือ รอวันนั้นอยู่ คิดว่า วันนั้นอาจจะกลับมาย้อนดูเทปนี้ก็ได้ว่า ประสบความสำเร็จแล้วนะ แค่ไม่ท้อครับแค่ไม่ล้ม ล้มก็ลุกใหม่ มองย้อนตัวเองแล้วก็แก้ไข จริงทำมาหลายอย่างนะคนที่รู้จักผมจะรู้ว่าผมทำมาเยอะจริงๆบางคนบอกว่า มีอะไรอีกไหมที่ผมยังไม่ได้ทำ ผมทำทุกอย่างนี้เพื่อแม่ครับ แล้วก็เพื่อ แม่ของแม่ คือคุณยายของผม ผมอยากประสบความสำเร็จให้ทุกคนภูมิใจ ให้ทุกคนมีความสุข ผมอยาก เลี้ยงครอบครัวได้ด้วยตัวของผมด้วยสิ่งที่ผมคิด ผมอยากเป็นผู้สร้าง ที่ ไม่ต้องตามใคร ไม่ได้ลอกไม่ได้เลียนแบบใคร อยากให้มองหลายมุมบ้างว่า อย่าไปท้อมันดิ อดทน ใครว่าอะไรก็อย่าไปสนใจ ก็ สุจริตน้ำพักน้ำแรงตัวเองเหงื่อตัวเองทำเองก็ได้ ก็รู้ว่า คงไปสู้ พวก นักธุรกิจ เจ้าใหญ่ๆคงเป็นไปไม่ได้ แต่แค่อยากจะเริ่ม คิดว่าคงมีผลงานให้ติดตามกันมากกว่านี้ ต้องรอดูกันครับ อยากให้เขาสบาย วันหนึ่ง ทุกคนก็ต้องแก่ลง วันหนึ่งทุกคนต้องป่วย วันหนึ่งผมต้องเป็นคนที่ดูแล ก็ ตั้งแต่เกิดมาก็ ถึงจะเกเรไปบ้าง ผมก็ไม่เคย ทอดทิ้งครอบครัว ผมยังดูแลทุกคนเสมอ วันนี้จะลำบากยังไงก็ต้องทำ เพื่อสิ่งที่ดีกว่า ผมทำทุกอย่างในเพื่อแม่ครับ แล้วก็ แม่ของแม่ผม
ในวันที่เป็นเด็กน้อย ยังจำได้ เจ็บนั้นแค่เพียงปลายนิ้ว แม่โอ เราร้องไห้ เจ็บตัวเจ็บใจกี่แผล ที่ยังมีแม่อุ่นใจ ลูกพูดคนสุดท้าย ในวันที่ไม่เหลือใคร ความหมายรักเป็นอย่างไร คนหนึ่งที่ไม่สงสัย คือแม่